สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราจะนำเสนอนะครับ การขี่จักรยานของเด็กที่ขี่จักรยาน2ล้อได้วันแรกนะครับ จากที่ผ่านมาต้องใส่ล้อข้างๆนะครับ จากใส่ล้อข้างๆ2อันเหลืออันเดียว วันนี้เอาออกหมดแล้วครับ เราไปดูสิครับ เด็กอยู่ไหนเอ่ย สวัสดีครับน้องเกล สวัสดีครับ ไหนขี่ยานโชว์หน่อยสิครับ นี่ครับ วันนี้วันแรกเลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห นี่โชว์สเต็ปนะครับโอ้โหผมพริ้วเลยครับ โอ้โหนี่ครับเลี้ยวซ้ายทรงตัวได้สวยครับเข้าโค้งครับเข้าโค้ง โอ้โหเข้าโค้งเป็นไงครับแจมโอ้โห โหเข้าโค้งแจมมากครับ โอ้โหสุดยอดเลย เป็นไงบ้างครับขอพูดถึง รู้สึกยังไงครับที่ขี่ยานได้แล้วครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าดีใจค่ะ
ดีใจเหรอครับโอ้โห ดีใจมากเลยใช่ไหมครับ โอ้ โอ้โหรู้สึกเยี่ยมเลยใช่ไหม
แต่ขี่แบบนี้ก็ยากนะคะ
รู้สึก อ๋อครับใช่มันต้องฝึกเนาะใช่ไหมฝึกนิดหน่อย ตอนแรกก็ต้องฝึกเอาออก
ตอนสุดท้ายฝึกได้แล้วก็ฝึกอีกชั่วโมงหนึ่งก็ฝึกได้แล้ว
โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยเอาเลยครับโชว์เลย
มันต้อง
อ่า เออสุดยอดสุดยอดเลย โอ้เก่งเก่งเก่ง โอเคนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย